เที่ยวสุโขทัยรับอรุณให้อุ่นสุข สุโขทัยจังหวัดที่มีพลังดีๆดินน้ำลมไฟครบถ้วน อุทยานประวัติศาสตร์มรดกล้ำเลิศกำเนิดลายสือไทย นบพระใหญ่พระพุทธพิสุทธิ์ศรีเชิญกราบการบูชาเสริมบารมีให้เปรมปีสุขสันต์ทุกวันคืน พระอาจนะหนักแน่นมั่นคงรับพลังจากแผ่นดินผืนพระสุธา ใส่บาตรสะพานบุญรับอรุณสุโขทัยให้ทุกรุ่งอรุณเป็นรุ่งอรุณแห่งความสุข
เรื่อง ได้แล้วครับหม้อจิ้มจุ่ม สวยมาก รอยยิ้มของชุมชน
เที่ยวได้บุญ เที่ยวได้กินเที่ยวได้ฟินเที่ยวรับพลังบวกรับพลังจากธาตุดินที่จังหวัดสุโขทัย
เที่ยวไทยรับพลังบวกที่สุโขทัย